และนี่ก็เป็นสกินใหม่ค่ะทุกคนที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในวันนี้เลยนะคะ เป็นสกินของ Mina Full Moon Naga นั่นเองค่ะทุกคน เป็นสกินไทยด้วยนะคะ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคไหม สำหรับสกินไทยตัวนี้นะคะทุกคน Full Moon นาคนะคะ ตอนแรกเนี่ย Enjoy อ่านว่านากะนะคะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะลองเอาไปแปลใน Google ดูเนี่ยก็จะแปลว่านาคนั่นเองนะคะก็ถ้าแปลเต็มตัวเลยนะคะในภาษาไทยก็จะเป็นพญานาคในคืนพระจันทร์เต็มดวง อะไรทำนองนี้นะคะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสกินเนี่ยถามว่าสวยไหมก็ค่อนข้างสวยนะทุกคนมันออกแนวแบบว่าช่วงแบบกลางคืนนะคะในพระจันทร์เต็มดวงแบบว่าสีสันแบบออก dark dark มืดๆทำนองนี้นะคะก็แอบแซบอยู่เหมือนกันเนี่ยสำหรับสกินของมิน่าตัวนี้นั่นเองค่ะโอเคนะคะทุกคนเราไปลุ้นกันดีกว่านะว่าสกินไทยตัวนี้เนี่ยจะได้รับยังไงนั่นเองก่อนที่เราจะไปลุ้นสกินของมิน่าทุกคนมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะกับกิจกรรมแลกปองมีแต่ได้กับได้นะที่เข้ามาในวันที่เจ็ดเมษายนนี้เหมือนกันนะคะก็จะอยู่ถึงวันที่สิบสามเมษายนนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเคยเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะก็เล่นไปแล้วเหมือนกันทุกคนก็คือได้คูปองเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะมาค่ะทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่านะแต่ว่าก่อนที่เราจะลุ้นเนี่ยเอนจอยต้องขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะที่เพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติม rov เนี่ยใช้เพียง Open ไอ ดี อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มนะคะ ต้องแอดไลน์ at Golden เติมเกม และอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกม จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกมค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็เติมคูปองเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเรามาเริ่มการสุ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มต้นที่เก้าคูปองนะเราจะได้กี่คูปองนะคะน้อยสุดอยู่ที่สิบนะคะมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบเก้าคูปองนั่นเองจัดมาโอ้โหสิบสามคูปองเนี่ยก็ได้ขึ้นมานิดนึงนะคะจัดไปกันต่อค่ะทุกคนห้าสิบหกคูปองก็โอเคอยู่รอบที่สามหนึ่งร้อยหกสิบห้าคูปองค่ะทุกคนรอบนี้จัดมาต่อนะคะทุกคนต้องห้ามน้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าโอเคหนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็ถือว่าบวกนะคะบวกบวกทุกรอบค่ะทุกคนอุ๊ยสี่ร้อยโอเครอบนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะคะอุ้ยขึ้นมาเก้าร้อยค่ะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะรอบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองค่ะ โอ้โห หนึ่งพันหกร้อย ก็เพิ่มนะทุกคนเพิ่มไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะรอบนี้เนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะก็ตีไปเลยประมาณ สามพัน ค่ะทุกคนมาดูกันว่าจะได้มาอีกกี่คูปองนะคะ สามพันแปดสิบสอง ค่ะทุกคนได้มาประมาณ แปดสิบสาม คูปองอะประมาณนี้เลยนะคะจากคูปองที่ของ Enjoy เพิ่มมาเนี่ยน่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย คูปองนะคะทุกคนโอเคถือว่าได้อยู่นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองจริงๆก็อยากจะได้สัก สี่ห้าพัน คูปองอะไรทำนองนี้นะคะแบบอยากดวงดีบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคนแต่มันไม่ได้ไงและตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในกิจกรรมค่ะทุกคน Full Moon Party นะคะสกินใหม่ของ Mina นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะทุกคนก็จะมีให้เราเปิดหนึ่งครั้งแล้วก็เปิดสิบครั้งนะคะรู้สึกว่าจะเก็บแต้มนะคะให้ถึง สองพัน แต้มเนี่ยก็จะได้สกินของ Mina ไปเลยค่ะทุกคนก็จะมีพวกรูปโปรไฟล์นะคะแล้วก็อีโมจิถาวรเลยนะคะทุกคนเอฟเฟกต์ท่าวิ่งท่าวาร์ปอะไรทำนองนี้คือเป็นถาวรหมดเลยนั่นเองส่วนรางวัลหลักเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่สกินนี้ค่ะทุกคนแต่ว่า Enjoy เนี่ยมีครบไปหมดแล้วนะคะเนื่องจากเรามาลุ้นสกินของ Mina อย่างเดียวนั่นเองนะคะมาดูกันว่าจะเสียกี่คูปองนะคะสำหรับสกินตัวนี้นั่นเองมาค่ะทุกคนและตอนนี้ Enjoy ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ Enjoy จะเลือกเปิดไปที่สิบครั้งแรกนะคะทุกคนสองร้อยหกสิบเก้า คูปองนะคะ จัดมา จะได้อะไร โอ้ my god นี่คือสิบชิ้นแรกที่เราได้ค่ะทุกคนและเปิดครั้งต่อไปเนี่ยจะเสียสองร้อยเก้าสิบนะคะแต่ว่าเราสามารถรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะนี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของ Mina นั่นเองนี่ค่ะทุกคนชิ้นแรกนะที่ Enjoy ได้มาเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันก่อนนะเราก็กดใช้ไปเลยนะคะ ดูดีว่าจะได้อะไรนะคะก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ไปเลยนะคะแล้วก็ได้การ์ดขั้นสูงมาด้วยค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะทุกคนเรามีการ์ดขั้นสูงอยู่ตอนนี้สามใบนะคะแต่ว่ามันยังไม่สามารถกดใช้ได้นะคะเราก็จะเปิดไปกันต่อนะที่สองร้อยเก้าสิบคูปองนะคะสิบครั้งเหมือนเดิมค่ะทุกคน จัดมา รอบนี้คืออ๋อเข้าใจแล้วทุกคนถ้าเรามีการ์ดขั้นสูงเนี่ยเหมือนจะได้ของแบบดีขึ้นมานิดนึงนะคะเปิดไปสองรอบนะคะเพิ่งได้มาสองร้อยแปดสิบเปิดไปกันต่อนะรอบที่สามแล้วมา ได้ไหม ทำไมรู้สึกว่ามันแบบเกลือๆยังไงไม่รู้นะคะทุกคนและเราก็จะเปิดกันไปอีกหนึ่งรอบนะรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สี่แล้วมาสี่หรือ สี่สี่แหละน่าจะเป็นรอบที่สี่นะคะทุกคนโอเคนะคะตอนนี้ก็ห้าร้อยสี่สิบและรอบที่ห้านะคะทุกคน อุ๊ยและเราก็ได้สกินเพิ่มมาอีกนะคะของมาเกงก้าค่ะทุกคนโอเคเรามารับรางวัลตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแพ็คอีโมจินะคะถาวรเลยนั่นเองและอันนี้ก็จะเป็นอ่าเอฟเฟกต์วิ่งนะคะทุกคนเรียบร้อยนะคะกดเปิดไปเลยนะคะทุกคน ก็จะได้การ์ดขั้นสูงมาด้วยนั่นเองโอเค เพื่อลองเอาไปใช้งานนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ แปด ชิ้นค่ะทุกคนก็กดไปเลยนะ สองร้อยเก้าสิบ คูปองอีกหนึ่งรอบไป ได้อะไรรอบนี้ โอ้โห โอเค ทุกคนไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ยังไม่แบบไม่ครึ่งเลยอะ คูปองจะหมดแล้วนะคะ เปิดไปกันต่อค่ะทุกคน โห สกินนี้ ไม่น่าจะถูกๆแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคน พันสองร้อย แล้วนะคะ จังหวะนี้ เปิดอีกหนึ่งรอบนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน กดรับไปก่อนนะคะ ได้มาอีกสิบ และตอนนี้เราก็มีการ์ดขั้นสูง สิบ ใบค่ะทุกคน เปิดอีกรอบนะคะ รอบนี้ยังไง เฮ้ย มีสีม่วง เฮ้ย ทุกคนได้สกินของทาร่าค่ะ แต่อยากจะบอกว่ามีแล้วนะคะสำหรับสกินนี้ เฮ้ย ขึ้นมา พันเจ็ดร้อย ค่ะทุกคน อีก สามร้อย แต้มเท่านั้นนะคะ เปิดไปกันต่อมา โอ้โห คือกดปุ๊บคือเห็นเลยว่ามันขึ้นมาแบบ พันแปดร้อยหกสิบ นะคะ และรู้สึกว่าคูปองไม่พอด้วยค่ะทุกคน รอบสุดท้ายนะทุกคน เฮ้ย มันได้แล้วนะ เมื่อกี้พอ Enjoy กดปุ๊บนี่มันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็ได้เป็นสกินของ Mina เลยนะคะ เฮ้ย กดปุ๊บได้เลยว่ะ
หน้ามัน fierce ไม่ไหว
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคไหม นะคะสำหรับสกินนี้ โอเค เรียบร้อยนะคะ โอ้โห กรอบโปรไฟล์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะว่ากรอบตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า สำหรับสกินนี้เนี่ยไม่เกิน สามพันห้าร้อย คูปองค่ะทุกคน ถามว่าสกินนี้แพงไหมทุกคนสำหรับส่วนตัว Enjoy นะก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันได้ทั้งรูปโปรไฟล์ อีโมจิ ท่าวาร์ป ท่าวิ่งของตัวมันเองหมดเลยนะคะ คือแบบโอเค perfect มากนะคะสำหรับสกินนี้ แล้วก็เป็นสกินไทยด้วยนั่นเอง เอฟเฟกต์ท่าวิ่งนะคะ กดใช้งานไปเลยค่ะทุกคนนี่เป็นลายแบบเกล็ดพญานาคค่ะทุกคน สำหรับเอฟเฟกต์สังหารค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเป็นชื่อของ Mina เลยนะ ไม่รู้จะเฟี้ยวไปถึงไหนนะคะ และชิ้นสุดท้ายค่ะทุกคนเป็นอีโมจิสุดเท่ถาวรเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อีโมจิตัวนี้นะคะ และนี่ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์นะทุกคนสำหรับกรอบโปรไฟล์เนี่ยก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งนั้นเลย และนี่ก็เป็นรูปโปรไฟล์ของ Mina ค่ะทุกคน ก็ใส่รวมๆกันแล้วเนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนกรอบโปรไฟล์รูปโปรไฟล์แล้วก็สกินของ Mina นะคะ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปเนี่ยเดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินของตัวนี้กันก่อนดีกว่านั่นเอง โอเคนะคะทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับสกิน Mina เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูก่อนนะคะเอฟเฟกต์ชุดเนี่ย
ปล่อยโอเมน
โอเค
คนฟังอยู่ดี
สำหรับเสียง Mina ก็เปลี่ยนนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับเอฟเฟกต์ในการเดินอะไรพวกนี้เนี่ยก็ปกตินะคะ ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง เรามาดูท่าแรกกันดีกว่าทุกคน ไม่ใช่ท่าแรกดิ เรามาดู skill แรกกันดีกว่านะคะ โอ้โห มันสวยมาก ดูดิแบบเป็นตัวพญานาคเลยแบบสีโคตรสวยอะเอาจริงปะโอ้โห สุดจริงนะคะสำหรับสกินนี้นะคะ เรามาดู skill ที่สองกันดีกว่านะ เป็น skill แบบดึงเข้ามานะคะ แบบนี้เลย
ไวโอเลตเลิกแย่ง
oh my god ทุกคน โคตรสวยอะเอาจริงนะคะสำหรับ skill นี้ สวยมาก สวยมาก สวยจริง สวยจริงๆค่ะทุกคน Full Moon นาคตัวนี้นะคะ และ skill สุดท้ายเป็น skill ultimate ค่ะทุกคนโอ้โห my god
ก็รวบตึงไปเลย
เฮ้ยทุกคนมันรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นไฟนีออนนะทุกคน แล้วคือบอกว่าไฟนีออนเนี่ยมันสวยมากๆนะ ถ้ามันอยู่ตอนกลางคืนเนี่ย โคตรสวย
อย่ามาล้อเล่นกับข้านะ
ดูดิ มาทุกคนเรามาดูท่าวาร์ปของสกินนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามันจะเฟี้ยวสักแค่ไหนค่ะ
ไปเรียกฝนแป๊บเดี๋ยวมา
เฮ้ยทุกคน Mina รูดเสานะฮะ แล้วคือแบบเป็นการรูดเสาอะที่แบบว่าเป็นสกินไทยของแท้แน่นอนค่ะทุกคนกับการรูดเสาตรงนี้นะคะ
หรือ
ก็สำหรับส่วนตัวเลยนะคะสำหรับสกินนี้เนี่ยถือว่าสวยมากนะ เพราะว่ามันดูแล้วมันเหมือนไฟนีออนอะทุกคนแบบอารมณ์แบบ full moon ตอนกลางคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันสวยมากนะคะสำหรับ Enjoy เนี่ยถือว่าถูกใจนะคะสำหรับสกินนี้ แล้วก็คือเป็นสกินไทยด้วยค่ะทุกคนสำหรับสกินนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะขาดที่ท่าเต้นสักอันหนึ่งนะคะทุกคนที่เหลือมันก็มีครบหมดแล้วนะรูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์เอ่อเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรพวกนี้มันมีครบหมดแล้วนะคะสำหรับสกินนี้เลย ก็น่าจะมีแค่นี้เลยค่ะทุกคน
ใช้ได้นี่
และสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีสกินใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ